วันนี้ เรามี สาวน้อย ร้อยล้านไม่ใช่ <laughs> โอ้ย วันนี้บิ๊กซี ซุปเปอร์เทน เดินทางมาถึงหาดน้ำใส ตั้งแต่ตอนเย็นนะครับแล้วก็ได้แอบมาชมบรรยากาศที่หาดน้ำใสแล้วก็พักอยู่ที่รีสอร์ท รับรองหาดรับรองนี่นี่บ้านรับรอง ที่หาดน้ำใสอ่า ก็ นักวิ่ง ทีมชาติในอนาคตตอนนี้มาบุกที่หาดน้ำใสแล้ว
ไปแล้ว
ก็ให้ดูครับ นี่วันนี้อเล็กมาด้วย เห็นหน้าเราหรือเปล่าเนี่ยโอเคไม่น่าจะเห็นหรอกอ่า โอเค ไปละบ๊ายบาย บรรยากาศตอนนี้ ที่เอ้ยเอ้ยเอ้ยใครวะ ใครวะ
อ้าวหนูด้วยสิ
ใคร โอ้โหเบลเบลเหรอ
นี่เบลค่ะ ได้ค่ะทำไมมีหินด้วยอ่ะ
อ่ะ มีต้องระวังด้วยนะเดี๋ยวเหยียบ
โอ้โห
คลื่นใหญ่อะเมื่อกี้ใหญ่นะ
เออขึ้นใหญ่
ใหญ่
เพื่อนเรา มาแล้วจ้า ตอนกลางคืนนี่มันยัง ไม่ค่อยใสนะมองต้องตอนเช้า เห็นไหมลอยลอย
อย่าหนีอย่าหนีทำไมโอ้ยนี่ ไม่แน่จริงนี่ว่า
โอ๊ยหินเต็ม
เออ
น้ำใสมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
หาดน้ำใส
หาดน้ำใสฮะ
อเล็กเล่นแล้ว
บิ๊กซีกับเบล เรามาทำอะไรเนี่ย
จะลง
เรามาเล่นน้ำ
อ่านึกว่ามาซ้อมวิ่งตอนนี้ได้ข่าวว่าฟิตหนัก นะครับก็
หนูว่าคงซ้อมไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบเปียก
ใหญ่
ขอบคุณท่านผู้ใหญ่เนาะ ที่ ให้
โย่
หนูน้อยนักวิ่ง
คลื่นใหญ่
โอ้ยนี่ขึ้นใหญ่จริง มาเที่ยวที่หาดน้ำใสนะครับก็
ไม่ใหญ่ละ ต้องลงไปลึก
อ๋อพี่พี่กำลังจม
ไปได้ไปได้ ไปได้อยู่แต่มันจะเปียกแค่นั้นแหละ
อ้อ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 
โอ้ โอ้
อ่า
เราจะเล่นตัวนี้ไม่ใช่วันนี้พี่พี่ใหญ่กว่านี้มา
อย่าหนีหนีแล้วจะเหวอเออ ห้ามหนี ขึ้นก็คือขึ้น
นี่แหละใส่กางเกงที่แท้จริง ขอกระโดดหน่อยนะ
นี่
กระโดดเร็วพี่มิก
บริเวณ ที่พักบ้านพักรับรองนะครับของหาดน้ำใสวิวสวยมาก
เปียก
โอเคตัด ตัดไปเป็นช็อตๆแล้วกันอ่ะ
เปียกเลยอ่ะ
อ่าสมหน้าแล้วมันต้องเปียกแหละ
ห้ามเซนะถ้าแข่งกันใครเซก่อน
เฮ้ยโหพี่มิก
หาดน้ำใส เวลานี้คือไม่มีใคร ลงเล่นนะครับเราก็แค่มาเดินแช่น้ำเฉยๆ อ่า อันนี้มีดารา จากซุปเปอร์เทน มา
กันอีกแล้ว
ถึงที่นะครับโอ้โหสุดยอด
ใจ
สาวน้อย
ยอดนักสู้
ยอดนักสู้เฮ้ย <laughs> ไกลว่ะโอ้ยย้อนแสงว่ะต้องมีต้องย้อนสิ วันนี้ไม่ได้มารายการซุปเปอร์เทนนะครับแต่มา มาเที่ยวครับมาเที่ยว <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ยเกี่ยวไหมเนี่ยไม่เกี่ยวนะเออ เอา
ฉันต้องตามไป
น้ำใสมากเลย
ไก่ไก่
น้ำใสมากเลยนะอืม
โอ้ยเหมือนโดนดูดโอ้ย
ตอนนี้ อ่า ไม่มีอะไรครับแค่บรรยายด้วยภาพอย่างเดียว อาจจะอธิบายอะไรไม่ได้ว่าแต่มันสุดยอดใช่ไหมนั่นอ่าสุดยอด
ไหลจนเห็นดิน
อ่า ตามนี้ครับ
มันมา มันมา เด็กไม่ไหว นี่เจอ กันมา
วันนี้คลื่นแรงวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่
สิบ
เออ
สิบห้า
สิบห้าเนาะ
วันศุกร์
วันที่สิบห้าตุลา
รอเวลาวันศุกร์มานานมาก
รอเวลาวันศุกร์มานานด้วยนะก็บิ๊กซีก็เพิ่งไป อ่าอะไรนะเป็น เพิ่งมาจากกรุงเทพแล้วก็มาถึงที่นี่เลยนะครับก็
อ้าวที่นี่ไม่ใช่กรุงเทพเหรอ
โน ที่นี่ชลบุรีชลบุรีสัตหีบ อยู่ในฐานทัพเรือนะเนี่ยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ
อ๋อมันเริ่มลึกมาแล้วเนี่ย
อืมเอาเอาเอา
มันถึงแล้วนะควรลงไม่ใช่เหรอ
เออใช่ไหม เฮ้ยทำไมมันมีน้ำสีน้ำตาลมาด้วยนะ น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาล มันไม่เอามันไม่เอา แบบนี้
สนุกมากมาก ใสเห็นยันเห็นพื้นเลยอ่ะ
เอ อ ไม่เคยเห็นทรายสีแบบนี้มาก่อนเลยนะ
เรียกนะ
สีแบบไหนอ่ะ
ระหว่างเล่นเห็นมันสีแบบ
ไหนวะ
ไหนดูดิมันขาวจริงเปล่าแต่มันใสอยู่มันขาวอยู่
โอ้ ยขึ้นแรง
โอ้โหอันนี้ขึ้นแรง อ่าเล่นทยับโอ้ยโดนรองเท้าเปล่า ตายละ โอ้ยเกือบโดนรองเท้าเลยครับอ่า
หรือว่าไป
เบลหันมาเบลหันมาแค่นั้นแหละเบล อืมแสงตรงนี้สวยว่ะอ้าว
พ่อ
อาหันมา บิ๊กซี โอเคไปละ
มาแล้วจ้า
เช้าวันนี้ที่หาดน้ำใส ว้าว หาดน้ำใสแห้งเลยครับ เดินลงมาได้ประมาณเกือบ เกือบร้อยเมตร จากหน้าหาด อ่าเราเจอแล้วครับ บิ๊กซี พ่อเสื้อเหลืองอยู่ นี่บิ๊กซีมา เล่นน้ำตอนหกโมงเช้านะครับโอ้โห ตามสบายตามสบาย
ไปคือการไป เป็นสบายเป็นไทย
เงอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกราบอีกนิดขอลงกราบอีกนิด ทำ ทำท่ากราบเออ
ได้โดดไหม
อเล็กอเล็ก
ได้เปล่า
วิดีโอจ้าวิดีโอ
อ้าววิดีโอ
เบลบิ๊กเบล
ถ่ายภาพนิ่งไปด้วยนะ กดภาพนิ่งข้างล่างอ่ะ อ่ะ
สนุกไหม
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่บิ๊กซีไปดำน้ำสนุกไหมคะ